สวัสดีครับ ผมตี๋เล็ก ฮูลิแกนนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ จะร้องเพลงออกซิเจนของ Super Baker นะครับ เหมือนอะไรที่มีความหมาย คล้ายว่าเราจะขาดไม่ได้ โอ้แล้วฉันจำเป็นมากมาย กับชีวิตและขึ้นตรงกับหัวใจ ฉันจำเป็นต้องมีเธอนะ เพราะว่าเธอคือลมหายใจ โอ้ทำให้ทุกวันจึงสดใส ต่อชีวิตคนคนหนึ่งให้ก้าวไป ขอให้เธอเข้าใจถ้าฉันต้องขาดเธอไป แล้วฉันจะอยู่ยังไง มันคงลำบากรู้ไหม เธอเป็นเหมือนออกซิเจน ถ้าเธอเดินห่างกันไป มันคงจะอันตราย เมื่อว่าอากาศขาดหาย เธอเป็นเหมือนออกซิเจน รักต้องมีกันเสมอ น้อยเกินไปไม่ดีนะเธอ อู้บอกรักทุกวันที่ได้เจอ ก็คงพอที่จะมาหล่อเลี้ยงกัน และความรักของเธอจำเป็นต้องตัวฉัน ขอให้เธอเข้าใจถ้าฉันต้องขาดเธอไป แล้วฉันจะอยู่ยังไง มันคงลำบากรู้ไหม เธอเป็นเหมือนออกซิเจน ถ้าเธอเดินห่างกันไป มันคงจะอันตราย เมื่อว่าอากาศขาดหาย เธอเป็นเหมือนออกซิเจน อยู่ตรงนี้ก่อน ให้ฉันหายใจโว้ ขาดเธอฉันคงตาย อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม โว้โว้ ถ้าฉันต้องขาดเธอไป และฉันจะอยู่ยังไง ถ้าเธอเดินห่างกันไป มันคงจะอันตราย ถ้าฉันต้องขาดเธอไป แล้วฉันจะอยู่ยังไง ถ้าเธอเดินห่างเกินไป มันคงจะอันตราย ขอให้เธอเข้าใจ ขอบคุณครับ